ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ จัดอันดับดวงดีของชาว 12 ราศีประจำเดือนมกราคม 2567 อันดับที่ 1 ชาวราศีเมษ มาดูกันค่ะว่าหมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีเมษไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับที่ 1 ชาวราศีเมษในเรื่องของการงาน ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ดี มีความสำเร็จตั้งแต่เดือนแรกของปี แม้ว่างานจะหนักหน่อย แต่เห็นผลลัพธ์ปุ๊บ คุณจะยิ้มได้ทันทีค่ะ เรื่องการเงิน รายได้เข้ามาเรื่อยๆ หากหวังเรื่องเงินทองรับรองไม่ผิดหวัง แต่ประเด็นคือ รายจ่ายก็เยอะ ทางที่ดีควรวางแผนและสำรองเงินไว้สักหน่อยนะคะ เรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ คนรักจะอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนก็ไม่ทิ้งกันแน่นอน ความรักสำหรับคนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาไม่เคยสังเกตเห็นความน่ารักของเขาเลยค่ะ เคล็ดลับการเสริมดวง หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีเมษทำบุญปล่อยปลา 5 ตัว โดยเฉพาะปลาหน้าเขียงจะดีมาก อานิสงส์จะส่งผลให้ชีวิตก้าวหน้าแบบไม่มีลิมิตเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ